คือมีบ่
นี่เด้
โอ้ ดีเด้อครับ
โอ้
นี่
งามอยู่ตัวละอ้าย งามอยู่
งามอยู่ครับผม
มีจุ่มงามเนาะ
งามเลยครับ
ถือว่าสวย ถือว่าโอเค ถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง เริ่มลุย เฮ้ย หมู่เพิ่นอยู่พี้อ้าย เฮ้ย งาม
โอ้
เจ้าอยู่ที่เขียนกับขาเนี่ยคือเขา
ครับ
เอ้ย
ครับพี่น้อง สังเกตเลยครับผม ในดอกเห็ด
สังเกตหมอกเห็ดจ้ะพี่น้อง หมอกเห็ด
สวัสดีครับผม
สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พ้อกันวันที่ 24 เนาะค่ะ มิถุนายน 2568 จ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ออกมาแบบสายเลยค่ะ สายมากเลย ประมาณเที่ยงแม่นบ่อ้าย
แม่น ประมาณเที่ยงครับผม
จ้า กินข้าวแล้วจั่งออกมาเนาะ ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้า มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า ไปกันเลยจ้า พี่กามื้อนี้เฮามาป่าล่างบ้านหนองเม็กเนาะ
แม่นครับผม
บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาจ้า ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยขาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ไปนำกันเลยจ้า สิหมานบ่จ้า มันไปจ้า
ไปครับผม
ผึ้งเหลือง ผึ้งขาว
มื้อนี้ออกจากบ้านสายๆ ครับผม
เที่ยง
ออกจากบ้านเที่ยงครับผม
เที่ยง ดอกแรกแหกหมานจ้ะ
ดอกแรกแหกหมานจ้า โอ้ย ขาเนาะ ปานเลย ผึ้งแดงขาหักเอาเลย ผึ้งเขาใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดผึ้งเหลือง เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ในนี่
อะไรบ่
เอาได้ โอ้ย คือหน่อยแท้ <laughs> เขาใหญ่บ่อ้าย
คืออยู่ แม่นบ่
แม่นจ้ะ ได้แต่ดอกขาบ่ได้ ผึ้งเหลืองดอกนี้บักใหญ่เลยจ้ะ สูงเจินเถิด
ดอกงามแฮงครับ ดอก
โอ้ ดอกนี้คืองอๆ จ้ะ อีกดอกหนึ่ง คือผึ้งเหลืองก็ยังเพิ่นออกใหม่อีกเนาะ เอาได้ดอกเดียวจ้ะ
โอ้ เห็ดระโงกดอกแรกของมื้อนี้เด้อครับ คือมีหมดหลาย
หมดบ่นี่อ้าย
แม่น หมดคันพี่น้อง เต็มเห็ดอยู่
แซ่บบ่
แต่มันมีดอกเดียว
แซ่บแท้บ่ แต่ว่าดอกงามอยู่เนาะ
ขอออกก่อนครับ
ละโงก ละโงก ละโงก
แม่นจักดอกเนาะนี่ครับผม บ่แม่นนำกันครับ
สวยๆ ก็พออยู่จ้ะ ครับ ว่าแต่สิมีจักดอกเนาะ
ต้นนี้สิเปิดต้นไหนเลย
ว่าอย่างนี้ไปนี่กินก็มี
โอ้โห ก็มีบ่
นี่ดี
โอ้ ดีเด้อครับ
โอ้ นี่
นี่
งามอยู่ตัวละอ้าย งามอยู่
งามอยู่ครับผม อ้าว
ยังมีจุ่มงามๆอยู่เนาะ
หลงเหลืออยู่ครับบาดนี้ มื้อนี้ก็ลุยป่าล่างครับผม
ขึ้นภูบ่ได้จ้ะ สายแล้ว
เช้านี้ก็ค่าแพ็คเห็ดครับผม ให้เอฟซีครับผม ค่าให้ลูกไปส่งให้ครับผม ก็เลยออกมาสายครับ
เออ ยังกัด ป๊าด
เดือกบ่
แม่น กัดแบบเจ็บเลยอะ
เดือกกัดเข้าไปเลยเด้ บ่ได้ดูดคือยุงเด้ เดือกกัดเนื้อเฮาปวดๆเลยเด้เพิ่น
หกจูมจ้ะพี่น้อง งามๆจ้ะ เอ้ย มีไข่อยู่ ไอ้ มีไข่
เอานึกว่ามันเห็น
เห็นอยู่แต่ว่าหลงข่าวไง
หลงข่าวว่ามีเนาะ
ไข่งามๆคือกันจ้ะ เอ้า
ย่างกายมาหลอมหนึ่งพี่น้องผม
กิ๊กย่างมาเบิ่งแล้วบ่เห็น พอกิ๊กว่า <laughs> กิ๊กว่าเห็ดแม่กิ๊กเด้อนี่จ้ะ <laughs> อันนี้เห็ดตรงน้ำฝนเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดเพ็ก เห็ดลายแกง ว่ามันเห็ดนางฟ้าเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันจ้ะ
แดงดีขนาดครับผม โอ้ ดอกงามอยู่ครับ กรอบแข้งขา
อ้าว ลิปสติกกะยังอยู่จ้า
หนึ่งหลอด
หลอดเดียวเนาะ
แม่น
จ้า
เห็ดหยังนี่คือ
เห็ดผึ้งนี่ เห็ดผึ้งเหลือง
เหลืองหน่อยบ่
จ้ะ
อยู่นี่ครับ หกๆนี่ครับผม
เอ้ย พอกิ๊กหมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
พอกิ๊กเนี่ยมาเห็นคือเห็ดแท้อยู่ แต่ว่าคืออยู่ในหกแท้ผมว่า
หกกับปกติ
มันจะมีเห็ดเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ดอกนี่พอดีครับ
งามเลยจ้ะพี่น้อง
กิ๊กเปิดดู
บ่ใหญ่เท่าอยู่เทิงหลังภูเนาะ หมู่บ่ใหญ่
แม่นครับ แต่ว่าดอกงามเลยครับนะ
ถือว่าสวย ถือว่าโอเค ถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง ในการ
คุณอีกสอง รางวัลคนมาสวยบ่
จ้า รางวัลของคนขยัน <laughs> ขยันมา เริ่มลุย เริ่มลุย
นึกว่าสิบ่พอเป็นหมู่
พอมีกำลังใจย่างต่อตัวละอ้ายฮ้อนปะนี่
อากาศเอาแฮงเนาะ
จ้ะ ตอนมาเนี่ย คุณแม่เพิ่นก็โทรส่งเห็ดให้เพิ่นนะ เพิ่นก็บอกว่า ให้มันหมานเด้อ เพิ่นว่า
<laughs>
ไปสายๆก็ให้มันหมานคือเก่าเพิ่นว่า ขอบคุณคำอวยพรเด้อจ้ะ
ครับผม
ก็สาธุ สาธุ ให้มันหมานสมคำอวยพรหน่อยเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ จ้ะ
มาตั้งที่เพิ่นเป็นดอกหน่อยเนาะ
อันนี้เมื่อกี้เห็น ประมาณเท่าพอกิ๊กได้บ่เนี่ย เห็นดอกน้อยกว่าเพิ่นพี่น้อง
ยังทันฮู้ดอก เพราะว่าการหาบ่ทันจบสิ้นครับผม
กำลังเริ่มต้นแม่นบ่
แม่น
กำลังเข้าป่ามาเนาะ
ดอกสุดท้ายเพิ่น
จ้ะ
ดอกดำครับผมที่นี่ หลายดอกอยู่เด้อครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอก ดอกพอดีแกงจ้ะ นี่ สองดอก ดังไป
ดอกกำลังพอดีเนาะ
นั่นจ้ะ พอดีแกงเลย พอดีนุ่มๆ มันแข็งๆ จ้ะเนาะ จ้ะ พอดี หาต้นใหม่สิ
เอาดอกน้อยๆ เอาไว้ก่อนนะ
จ้า
อุ้ย คือคู่สวยแท้
แพ็คคู่งามเนาะ
งามๆ จ้า
แพ็คคู่
ซ้ำกันเลยเนาะ
ซ้ำกันครับผม
อีกดอกนึงจ้ะ อันนี้อยู่ผู้เดียว แต่ก็บ่ไกลหมู่ปานใดเนาะ จ้ะ
ผึ้งเขาแคนเด้อครับ
อุ้ย
น้องดำ
โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นจักเทื่อเนาะ ห่มนี่เนาะ
แม่น ตัวเปื่อยถิ่มที่นี่ครับผม
แข็งได้อยู่ อ้าย แข็งอยู่ แข็งอยู่ท้องขาวนี่ จ้ะ ได้ ได้ ได้
นี่ครับผมเพิ่น
มาแต่ละเทื่อเพิ่นบ่ออกเนาะ
แม่น
นี่เพิ่นลอยออก ว่าเฮาบ่มาเจาะเพิ่นก็ลอยออกจ้ะพี่น้อง
อะไรบ่
นี่แต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ ได้บ่เนาะ บ่ได้ดอกอ้าย ดอกนี่ท้องดีแต่หลังเพิ่นบ่ค่อยอันนี้
โอ้
หลังเพิ่นอยากมีอันนี้จอ
เชื้ออยู่ป่านี่แหละ
เป็นเชื้อ ดอกนี้น่าจะได้นะ ได้จ้ะ นี่ขาวสะอาด หลังก็บ่มีแนวจอจ้ะ นี่จ้ะ
คนดีเท่าไหร่
อีกจ้ะ ดอกนี้ก็ได้นะ แน่นดีเด้ นั่น ท้องขาวนี่เนื้อแน่นจ้ะ
คุณฟังกันเด้ เห็นบ่
เอ้ย พี่บ่
ผู้คุณฟังตรงขาหมู่หันนะ
โอ้ ผมเห็นอยู่อ่ะ เห็นอยู่ เห็นอยู่
อะไรเห็นบ่เออ
อ๋อ คือจังแข็งอยู่เลยล่ะ แข็งอยู่สอนสองพุ่น
โอ้ เพิ่นสอนสองดอกพุ่นบ่
แม่นเด้อล่ะจ้ะ
โอ้
ได้ ได้ อ้าย ได้ เต็มตาแล้วบัดนี้
คนดีจังซี่คุณ
เต็มตาด้วยน้องดำใสจ้าคะ
นี่ข้างซ้าย ใช่แล้วเนี่ยมาครับ
ตัวเลยนี่ พี่บอก
โอ้ พี่ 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 พี่
พี่บอก
พี่แม่น พี่ดอกนี่
เปียกซะเนาะ บ่เห็น โอ้นี่ โอ้
แม่น
ได้แล้วอันนี้
งามเลยเนาะ
จ้ะ อีกดอกนะ เกือบ
เกือบ
เกือบโดน เกือบบ่เห็น
เกือบเป๊ะบ่
จ้ะ เกือบเป๊ะแหละ แหลดแปด
ใส่ตัวนึงอีก อะไรอยู่บ่
บ่ได้อ่ะ ดอก ปวกกิน ปวกกินไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ไปเป็นเชื้ออยู่นี่ละ ผึ้งแดงขาลายจ้า รุ่นนี้ยังแกงได้อยู่เด้อจ้า ท้องเหลืองๆ จ้ะ นี่สักดอกเนาะ ยังเห็นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งโทนๆ บ่มีหมู่มีเพื่อนเลยจ้า แกงคักบ่ย้านผีหลอกเลย
นี่ครับผม ผึ้งนกยูงครับผม ผึ้งขายาวครับผม โอ้ ยังโอเคอยู่ครับนี่
เฮ้ย หมู่เพิ่นอยู่พี้บ่อ้าย
นี่
เฮ้ย
สุดยอดเลย
เอาขอภาพหน่อย คือเฮียงกันว่าเป็นนักเรียนแท้
นักเรียนเข้าแถวเขาเอิ้น
หมู่ใดนี่ หมู่ 4 บ่
หมู่ 4
โอ้ ขี้ดินทรายเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
หมู่ 4 สีส้มจ้ะ เพิ่นยังว่าอยู่เป็นหมู่ น้องหางอยู่ผู้เดียว น้องดำจ้ะ อุ้ย งามตัวนี้อ่ะ อีกจ้ะ
น้องดำ โอ้ย พอได้เล่มอยู่ครับผม
ดึงแน่นอิงติ่ง
เฮ็ดหยัง โอ้ เผิ้งเขาแคนพี่น้องผม
สี่ดอกมันได้อ่ะ
สี่ดอกด้วยครับผม
สี่ดอกจ้ะ
โอ้ย เห็ดแกงแซ่บหายากด้วยครับนี่
เอ้ย ขาเพิ่น
แกงแซ่บๆ ครับเพิ่น
จ้ะ อ๋อ เนี่ย อันนี้ทั้งคำทั้งห่อกัน
โอ้ มันจะเป็นการห่อของเพิ่นยามมื้อแลง
ได้เวลาของเพิ่นแม่นบ่
ได้เวลาของเพิ่น แม่คำ
มันบ่เบิ่งดีๆ บ่เห็นนี่นี่อ้าย
เนาะ สีเดียวกับใบตองเลย
พี่น้องเบิ่ง ครับนี่ เห็นบ่คะ
นั่น อุ้ย อุ้ย เป็นตาฮักแท้ตะเลาะอยู่
ตาฮักคือผู้เห็นอยู่บ่
ประมาณนั้นละ
เฮ้ย ดอกจะพูดดอกนี้ก็งาม อ้าย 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 งามแฮง
ใหญ่ดีเนาะ
ป๊าด สมบูรณ์แบบแฮงจ้ะ
เกิดเป็นหมู่อยู่ครับ
นั่นจ้ะ งามแฮงจ้ะ
แม่นบ่ แค่นี้เลยครับ
แม่นอ้าย
โอ้
ดอกนี้คือกิ๊กเห็นกับขาเนี่ย คือพอกิ๊กจ้ะพี่น้อง
เป็น อุ้ย น้องดำครับผม แบบขางาม
จ้ะ อีกสอง จ้ะ อุ้ย อีกอ้าย อู้ มื้อนี้เห็ดเผิ้งเขาแคนหลายดอกเนาะ
แม่นครับ
งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ว้า มาบ่ายๆ กะตาสองก็ได้ออกงาน
<laughs> เดี๋ยวออกงานทั้งสองกะตาครับผม เพราะว่าตาหน่อยก็เต็ม ก็เลยแบ่งออกไปใส่ตาใหญ่นะครับผม
เอ้ย ดอกงามแฮะ
เออ
ได้บ่น้อดอกนี่
ไม่ได้
บ่ได้อ้าย
ไม่ได้
ลูกน้อยเพิ่นนี่ น้อยเพิ่นก็เปื่อยนำกัน อุ้ย เสียดายเนาะ เป็นเชื้อ นี่มาดอกนี้
แบบงามครับผม
ได้จ้า
ลงมาเอาเห็ดมันปูไม่คิด นี่ครับผม หลายดอกอยู่ครับผม
งามเนาะ
งามงามครับ อุ้ย เหลืองอุ้ยหุ้ยเดือบาด โอ้ย
รสชาติอร่อยเด้อค่ะเด้อ รสชาติแซ่บแซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะ
แม่นครับผม
ผัดก็แซ่บ เมื่อคืนนี่ฝนตกแบบแฮงเลยจ้ะพี่น้อง
แบบบ่มีลมเนาะมีแต่ฝนอย่างเดียวเลย
ฝนล้วนๆตกหนักคักขนาด
ตกโดนเติบเนาะ
โดนจ้ะ
เอาไม่คิดไปมดดินแตกพี่น้อง
เอ้ยมดดินตัวบักใหญ่พี่น้อง
พี่ครับปวดเอ
นี่ตัวให้ญ่เมื่อกี้บ่เห็นมันคุกเข่าใส่เมื่อกี้นี่
ยแต่ตัวใหญ่ หนุ่มเต็มหัวเขาพี่น้องผม
ใครอยู่เนาะเร็ว มาตัดผีเด้อพี่น้อง <laughs> กี่กระยานคือกัน คุณพี่น้องตัวใหญ่แห้ง แม่ <laughs> เสียงขนาดอุ้ย ท่านกระน้ำโอ้อันน้ำเปล่านี่ ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องภาพบ่สวยบ่งามก็ได้ <laughs> มันเป็นตาย้าน
นี่ครับดอกงาม
นี่จ้ะ
โอ้ยขันหยาบๆเลยมาดินยอง
บ่ใครอยู่บ่ปวดปวดอยู่บ่
มดลิ้นคือมดดิน คนดินนั่นเราหมดก็อยู่ซื่ออยู่
<laughs> คุกเข้าใส่โต๊ะห้างเขาเลยพี่น้องจ้ะพอกิก เมื่อกี้พอท่านได้ไปตกใจว่านึกว่าเป็นเห็นหยัง
หมดยอง
ใครอยู่เอายามานำอยู่เนาะเดี๋ยวฉีดใส่ให้ เอ
เบิ่งเนี่ยครั้บพี่น้องสังเกตเนี่ยครับผมในดอกเห็ดพี่น้องผม
ยพี่น้อง สังเกตหมอกเห็ดจ้ะพี่น้องหมอกเห็ด
ชัดเจนบ่ครับ
สินแห้งเลยนี่ค่ะสิน <laughs> คุณขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง
เห็ดผึ่งนกยูงเด้อครับนี่ผม
อู้ทองยังสวยๆจ้ะหลังก็แห้งงามจ้ะ
ไปใส่สองตาครับผม ตาหน่อยก็เต็มแล้วล่ะครับผมตาใหญ่ก็มีแต่เห็ด ผึ่งดำครับผมเอาลุ้นน้ำกันอีกครับ น้องดำครับที่นี่
อ๋อดำ โอ้ยพี่น้อง
โอ้ ย พี่น้องผมบัดนี้เบิ่งแน่ครับ
โอ้ ยหันทีหลัก อีลา
โอ้ยบานสายหลายเลยบัดนี้
มันเฮาขึ้นภูปลาล่างก็บอน
แม่กี้ขึ้นภูปลาล่างกระบานครับผม
เสียดายดิ โอ้เสียดาย มาไม่ทันตอนจูม
<laughs> บานใหม่ๆครับผม
ตอนนี้ไหมงานนี่เนาะ
นี่ครับผม
แกงกระแสบเด้อจ้ะพี่น้องแกงกระแสบปิ้งป่นกระแห้งแสบล่างก็ง่ายๆจ้ะ บ่ค่อยเปื่อนเนาะ
แม่นครับผมมี FC เพิ่นถามว่าเอาไปเฮ็ดหยังหลายแท้ ที่จริงนั่นเอาไปเฮ็ดเมนูกับข้าวนำเด้อครับผม
ปิ้งได้ป่นได้
ครับผม
ปิ้งป่นแกงกระแสบจ้า บ่ต้องย่านเพิ่นบ่มีเสือดอกพี่น้องเพิ่นบานสปอเพิ่นกระโลนนะจ้ะ
โดนลงกับพื้นเนี่ย
นี่คือจังสีก็เป็นเสือจ้ะนี่
ครับผม
เพราะว่าบานบ่งามเฮาก็บ่เอาเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ
กระจงไว้น้ำเก็บไปน้ำแล้วครับผม
คือจังสีก็เป็นเสือแบบลายแล้วจ้ะนี่สปอร่วงเป็นล้านๆตัวแล้วจ้ะ จ้ะ จังสีเอาไว้เบิดจ้ะ
นี่ครับผมเอาไว้ได้เติบอยู่ครับผม
แม่นจ้า
ทำของแขกพี่น้องผมมา
เอาได้
นี่ครับผม
ดำขี้หมีบ่
ดำขี้ดี <laughs> พวกนี้เขาแค้นเมื่อกี้ข้างหน้าพี่
สามดอกอะ
จักดี
สามแหละ
ใช่ละ
นี่ อันนี้สอง นี่สองดอก
อ๋อเป็นสองดอกนี่
นี่ดอกหนึ่ง
แม่นพี่น้อง
อุ้ย
เพิ่นติดกัน
นี่ก็สามดอกแล้วเด้อ นี่ดิ อารมณ์ดอกหนึ่ง
บ่
โอ้ กล่องนี่ <laughs> บ่ได้มองจังบ่เห็นในกล่อง
<laughs>
เป็นสี่ดอกจ้า สวยๆ เอ้ย
ยืนกันเลยให้กันเลยครับ สามครับ
พ่อกิ๊กหมานอีกแล้วจ้ะพี่น้อง พ่อกิ๊กหมานอีกแล้ว สาม มีแต่หุ่นดีๆ จ้ะพี่น้อง สูงนะคะ จ้ะ
สูงยาวเข้าดี
นี่จ้ะ โอ้ย บานอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มือต่อมือดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น ตัวมือตัวมือครับ มาหานี่ คันเว้นมื้อ มื้อนี้ขึ้นภู
<laughs>
โอ้ หามื้อนี้ มื้ออื่นขึ้นภู มื้อต่อมาอีกบัดนี้
เป็นจุ่มเลยเด้อนี่ ถ้าแม่นจุ่มเลยสิงามคักเลยนี่อ้าย
แม่น
เอาเลยเด้อจ้ะ จุ่มนี่เท่าใดนี่ หกดอกบ่
แม่น ไข่คือสิหนีบกันเลยเนาะ
ติดกันเลยทีละอ้าย ไข่ติดกันเลยแบบนี้นี่ <laughs> บานใหม่อยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นอีกะจีกันหลายเพิ่นก็เลยล้มเนาะ เต็มกระตาเฮาเลยบาน
พี่ครับ
ดอกว่า
ตาน้อยก็เต็มไปบาด สิหาทางอวยเมือ
เด้อครับ จ้ะ ตัวเป็นเชือกก็มีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
มีเชือกก็มีครับผม
บ่ได้เอาเบิดเด้อจ้ะ
ไป มันอวยครับผม หานำทางเมืออีกคือเก่าครับผม
น้องดำอีกแล้ว อุ้ย นึกว่าบ่สวย สวยอยู่ตัวนี้ ครึ้มเข้ามืดเข้าว่ามันสิบ่เห็นเห็ดดอกพี่น้อง
ฝนใหญ่สิมาครับผม
จ้ะ ติวจ้ะ น้องดำต่อจ้ะ
แฮงดำแฮงค่ำแฮงมืด ฟ้ามืดมา หมดแบบหลายเลย
ฟ้าก็ฮ้อง
แค่นี้มันฮ้องอยู่ไกลอยู่เนาะ
มันว่าบ่หันเฮา
พี่น้อง เห็ดระโงกบานครับผม
ดอกนี้ด้วย
แม่น บานใหม่ๆ เลยครับ
โอ้ ขาวบานจ้า
อู้ย บานงามแฮงครับ
งามจ้า บ่ทันตอนตูมเนี่ย
ไปครับผมบัดนี้ พาเว้ยกลับครับบัดนี้ ฟ้าก็ฮ้องใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาครับผม ครึ้มขนาดครับผม มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาก็ถือว่าเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าไคอยู่ครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถพุ้นครับผม มาครับ มาเบิ่งผลงานครับผม หาเห็ดป่าล่างหนองเม็ก ป่าลุ่มนั่นแหละครับผม บ่แม่นไปภูครับผมมื้อนี้
มาเที่ยงๆ หมานคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ขอบคุณ FC ที่บอกให้มาหมานนะคะ หมานอีหลีจ้า ถือว่าหมานสุดยอดหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ออกมาจนเที่ยงจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกเฮาก็ได้จ้ะ ก็ติดประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดละโงก เมื่อเช้าเฮาเข้าป่ายางนาได้เห็ดผึ้งเหลือง ก็บ่หลายดอกเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ หลักๆ มื้อนี้เป็นละโงกกับผึ้งเด เอ้ย ผึ้งอัน ผึ้งหยังอะ ผึ้งเขาแคนเนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งเขาแคนได้หลายดอกจ้า เห็ดผึ้งดำมื้อนี้เฮาก็ได้ดอก เทิงบานเทิงจูมนะจ้ะ ก็เลยได้ใส่กะต่าใหญ่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดำกับเห็ดละโงกบานเนาะ
ครับผม
ข้างล่างก็จะมีผักออบแอบแน่เล็กน้อยจ้ะพี่น้อง จ้า ผลงานมื้อนี้ถือว่าสุดยอดจ้ะ
สุดยอดอีกมื้อหนึ่งครับผม
สุดยอดอีกวันจ้า มื้อนี้เป็นคลิปของวันที่ 24 เด้อจ้ะ มิถุนายน ปี 68 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังใจคือเก่าล่ะจ้ะ ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ไปพ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจนะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอบพระคุณคุณแม่ คุณพี่ น้องๆ และก็ FC ทุกท่านครับผม ที่เข้ามาชมแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ